สวัสดีค่ะ FC คลิปนี้นะคะก็จะเป็นสูตรเด่นบนนะคะ 10 หน่วยบนนะ สูตรนี้กำลังเดินดีนะคะ เรามาดูกันนะคะ มาขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ FC ขอฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะท่านผู้ชม คำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ มาดูกันนะคะ วิธีการเอามาตั้งนะคะ ที่เรามาตั้งค่ะ อย่างนี้นะคะ หน้าคอ2นะคะ เสร็จแล้วก็3ตัวบนที่เคยออกไปนะคะ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะคะ ที่เราเอามาตั้งค่ะ โอเค มา เอา6นี้บวกกัน2ครั้งก็เป็น12นะคะ เอา2มาบวก3นะเป็น5นะคะ เอา5มาบวก3อีกทีนะคะ ก็เป็น8ค่ะ 8 9ค่ะ เข้า แบบนี้เลยนะคะ2ตัวเลยนะ มา10หน่วยบนนะคะ เอา5นะคะ5บวก5ก็เป็น0นะคะ แล้วก็บวก8บวก8นะคะ ก็เป็น6ค่ะ 6 7ค่ะ อันนี้เข้าหลัก10ค่ะ งวดที่3ค่ะ เอา9นะมาบวกกัน2ครั้งนะคะ ก็เป็น8ค่ะ บวก5บวก5นะคะ ก็ยังเป็น8ค่ะ 8 9ค่ะ เข้าที่หลัก10นี้นะคะ งวดที่4ค่ะ เอา7มาบวก7บวก7ก็เป็น14ค่ะ เอา4มาบวก6บวก6นะคะ ก็ลงท้ายเลข6ค่ะ 14 6 7นะคะ งวดนี้เข้าที่หลักหน่วยค่ะ งวดที่5กันนะคะ สูตรนี้เดินดีจริงๆนะ FC เอา2 2 2นะคะ ก็เป็น4ค่ะ บวก2บวก2นะคะ ก็เป็น8ค่ะ 8 9ค่ะ อันนี้เข้า10หน่วยค่ะ ดูงวดที่เพิ่งออกไปนะคะ งวดที่เพิ่งออกไป 1 1นะคะ ก็เป็น2ค่ะ แล้วก็3 3ก็เป็น6ค่ะ6บวก2เป็น8ค่ะ 8 9ค่ะ อันนี้ก็ยังเข้าอยู่นะคะ มาที่หลักหน่วยค่ะ แบบนี้นะ ต่อกันงวดที่จะออกนี้นะคะ FC หลักแสน หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยบนนะคะ เอยขออภัยค่ะ อันนี้เป็นหน้าคอสองนะคะ นี้หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยบนนะคะ เอา2บวกกัน 2 ครั้งก็เป็น 4 ค่ะ 4บวก3บวก3นะคะ ก็เป็น0นะคะ 0 1คำว่า 0 1 สูตรนี้ก็ยังไปชนกับสูตร 2 ตัวบนของเรานะคะ แต่ว่าคนละสูตรกันนะคะ เขาก็ยังชนกันที่0ที่ 1 นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันสูตรวิ่งบนเม็ดเดียวกันนะคะ หรือ ต่ออีกคลิปก็น่าจะเป็นสูตรเด่นล่างนะคะพี่ช้างก็ว่าจะเอามาลงให้ก็ยังไม่ได้ลงให้เลยนะคะ ก็ลองดูหน้านี้จะเป็นสูตรใหม่นะคะ ที่เขามานะคะนี่มา 2 ตัวนะคะ ก็จะมาแนวนี้เนาะ นี่ก็หลักสิบหลักสิบ3งวดนะคะ หลักหน่วยนะคะ1งวดค่ะ หลักสิบหลักหน่วย2งวดนะคะ แล้วก็ส่วนมากก็จะมาหลักสิบเนาะแต่งวดนี้ก็จะมาหลักหน่วยนะคะ นี้ช้างก็คิดว่าถ้าสมมติว่าเขามาสูตรอันนี้ก็ สองตัวนี้10หน่วย หรืออาจจะมาทั้ง2ตัวเลยนะคะเนาะก็ไม่แน่เนาะจะมาทั้ง2ตัวเหมือนแบบนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาต่อกันสูตรวิ่งบน สองสูตรอยู่ในคลิปเดียวกันก็จะเป็นสูตรวิ่งบนเช่นกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ FC จะได้ไม่พลาดเนาะก็ขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ